ดอกไม้งามครับพี่น้องจ้า ไหนดูที่มีทั้งสีชมพู แล้วก็สีขาว หอมหอม พี่น้อง อืม เดินดูถ่ายรูปดอกไม้ ให้ช่วยๆคือดอกอันนั้นบานเฮาเลย ดอกพุดแม่แม่นบ่ พี่น้อง สองฝั่งทาง <laughs> ไปไกลดาวอ่ะ โอ้ยมาม่าถ่ายดอกไม้อยู่ พี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมดอกไม้อะไรสวยจังเลย พี่น้อง สีสันในเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยของสองขังของสองฟังไหม ช่วงนี้หอมหอม อ๋อหอมด้วยอ่ะลูก ยุสเปนกำลังออกดอกเต็มเลยสองข้าเจ้าสิปลูกไว้สองอ่าข้างทางมอเตอร์เวย์แม่จ้ะ อืมสวยลูก อืมให้ไปดูใกล้ๆสิ ดู ไม่จ้ะ ดอกไม้บ้านเฮาเลยล่ะนี่ เพื่อได้มักปลูกอยู่วัดน่ะไหมเขาเอิ้นดอกอย่างบุ จำซื้อบ่ได้ เลยจ้ะฟังพุ่นกับข้าเจ้ากับปลูก ฟังฟังพุ่นกับขึ้นมาเองงาม เรื่องสีขาวเรื่องสีชมพูเนาะจ้ะ เป็น เดินไหมเดินอีกสักหน่อยปะ เดินดู สิสั้นในเด้อพี่น้อง ไอ้คนมันขี่เทิงหลังขี่ข้อแม่พุ่นนะเบิ้งเสียเปิดให้เบิ้ง พี่น้องไข่หวาน ไข่หวานโซ่นม ไข่หวานบ่ได้รถเข็นมาเลยใส่ข้อไว้ บางสัตว์มันแลนแล้วแล้วใส่ปากที่ล่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขี่ข้อไว้บางสัตว์มันแลน แม่มันสิบ่ได้ถ่ายรูปพี่น้องเบิ่งในเปียง เบิ่งเด้อ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องพร้อม บ่ได้ขาจับกล้องพร้อมเบิ่งเบิ่งได้หวานได้หวาน หวานได้หวาน หวานก็อยู่สูงแถวหวานเอ้ย พายางเบิ่งดอกแล้วพี่ไข่มุกไม่มาเหรอลูก เซน โอเค เอ้ยตัวขายาวแล้วไข่หวานขายาวทออายแล้ว พามายางเบิ่งดอกไม้พี่น้อง แดดมันสะท้อน ไอ้ไข่มุกบ่มานำ ไอ้ไข่มุกเล่นน้ำมูว่าสั่น แม่ก็ไข่ไอ้ไข่มุกไข่หวานเออไข่หวานไข่ดาว หลายไข่ <laughs> เอิ้นซื้อบ่ถือ เป็นทางอันนี้เนาะฝนตกแห้งจนมันเอาอัน มันเซาะดินเนาะพี่น้อง ฝนตกแล้วเซาะดิน ฝนตกโดนเติบแล้ว หลายเดือนฝนบ่ตกอยู่สเปน กำลังตกหมู่บ้านตกฝ่าหัวปล่อยน้องลงก็ได้ลูกเดี๋ยวน้องเหี่ยเออน้องเหี่ย <laughs> เดี๋ยวน้องร่วง ที่แม่ตกเล่า ต้นกระบองเพชรกำลังออกหน่วย คือออกหน่วยแล้วๆกับบ่หู ไม่วิ่งไม่วิ่งจับน้องไว้ลูกจับน้องไว้ ดาวจับไปทางนี้เราไปทางนี้ เอาเล่นเขาตะป้าละเอา <laughs> เอาไปนั่ง มดสิก้อยดากดิ ลงมา อย่าแล่นก้อนหินหลายมันสิล่มไข่หวานนี่ พี่ไข่มุกไม่ยอมมาด้วยอ่ะ นะก่อนสั้นเลยเด้อพี่น้อง ย่างจับ พายเอา ค่อยๆย่าง อันช่วงเทศกาลสั้นควนอยู่ประเทศสเปนเนาะพี่น้อง อัน เทศกาลจุดตะโพกอะแม่ จุดตะโพก อันปีนี้บ่มีงานเลี้ยงดอกแต่เขาก็จุดอยู่ปังปังปังอยู่เล็กน้อย ย่างจุดอ้อมบ้านอยู่ โอ้ยเสือแม่เป็นหยังก็เห็นแต่นม เออมันโตใหญ่ติลูก เฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์ห่างมาแล้วโอ้โหแล่นมาแล่นมาเสียง <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์วะลูก ดอกไม้สีชมพูห้างพี่ไข่มุกแลนเออพี่ไข่ดาววิ่งแล้วน่ะ โอ้ยอย่าแลนอีหลาอย่าแลนอย่าแลนมันสิล่ม มันสิล่ม พาลูกเก็บบรรยากาศพี่น้องเก็บเก็บบรรยากาศหมู่บ้านนี่ก่อน สิพาย้ายหนีจากหมู่บ้านนี่แล้ว หางานก่อนพี่น้องบ่มีงานกับบ่มีเงินเนาะ จังซั่นก็สิเลี้ยงลูกบ่ได้มันบ่มีสวัสดิการนี่หยังอยู่ประเทศนี่เฮาก็ต้องหาทาง หาทางออก จับน้องไว้อุ้มน้องไว้ลูก จับน้องไว้มอเตอร์ไซค์มาแล้วจับไว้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 กอดไว้กอดไว้กอดไว้ กอดไว้ไว้ อุ้ย มอเตอร์ไซค์วิบาก วิบากห้าง บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป ปวดแล่นไปทั่วทิศทั่วแดน มาทางนี้ลูกมาทางนี้ vamos โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์ นี่ท้องฟ้ากระปอดโปร่งเมื่อวานฝนตกปานฟ้าหัวพี่น้องจ้ะ เมื่อวานฝนตก อ่ามื้อนี้ก็ไคแน่ตอนแบบตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งอยู่สเปนนะจ๊ะ อ่า อากาศกำลังดี แดดกำลังบดลง ฝนตกเมื่อวาน มื้อเช้าก็ตกอยู่ อากาศพอดีๆเย็นๆ ปกติมันสิร้อนอ้าวแม่จ้ะร้อนอ้าวอ้าวร้อนคักบ่เป็นตาอยู่ พาลูกมาย่างสนามเด็กเล่น เอานมเหี่ยแล้ว โอ้ยนมหกหมดแล้วนะ คนน้อย แล่น อยู่แต่ในบ้านกันเมื่อวานก็อยู่บ้านมื้อนี้ก็อยู่บ้าน อยู่บ้านเครื่องมื้อเพิ่งได้ออกมาเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เอ่อช่วงนี้บ่ได้ไปยามไผบ่ได้เข้าไปในไลฟ์สดก็ตอบคอมเมนต์สาแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ช่วงนี้อ่า ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวในสเปนกับลูกๆอีกสามคนกำลังมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่มีการตัดสินใจในการสิย้ายงาน เอิ้นย้ายบ้านย้ายที่ทำมาหากินเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องใช้สมองใช้สมาธิแหน่ก็เลยบ่ได้ไปหาผู้ใด เลยบ่ได้ไปหาผู้ใดใช้สมาธิใช้สมองหลายแหน่ ก็เมื่อยก็ล้าในชีวิต มีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาสิให้ ให้ข้อยได้คิด ไตร่ตรองผู้เดียวคิดผู้เดียว คิดผู้เดียวตัดสินผู้เดียวทุกอย่างแหมจ้ะ เทิงคิดเรื่องลูกแหน่คิดเรื่องโรงเรียนแหน่สิย้ายคันย้ายแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะผลตอบรับ มันสิเป็นจั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกัน แต่ข้อยก็สิเฮ็ดให้มันดีที่สุดล่ะจ้ะ สิย้ายไปไสมาไสก็สิมาเว้าอีกให้ฟังอีกเที่ยเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆบ่แม่นว่าผ่านแล้วสิลืมจะลืมกันบ่แม่นเดะพี่น้องจ๋า มันมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวให้คิดต้องว่าสิย้ายบ้าน ย้ายบ้านย้ายอพาร์ตย้ายบ้านย้ายอพาร์ตเมนต์ไปหาที่ทำงานใหม่คันย้ายไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดสิมีคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังบ่ก็คิดไปเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ บ่คันได้รู้จั่งบ่รู้บ่คันได้รู้ว่าสิได้บ้านบ่ได้บ้านเนาะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆก็สิย้ายไวไวนี้ล่ะ บ้านน่ะหายากหายาก บ้านก็หายาก ก็เบิ่งว่าสิได้ยามใด ทุกอย่างก็ของดำเนินก็ของเองเฮ็ดทุกอย่างก็ของเอง มันก็สิยาก มันก็สิหารถหาลาหาโรงหลอกโรงเรียนลูกนำภาษาก็ของก็บ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดละตอนนี้ก็เลยพาลูกมาออกมาข้างนอกจักหน่อยพอ มันมันมันเครียดมานานแหมจ้ะมันเครียดมาหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วเป็นอาทิตย์แล้วที่บ่ได้บ่ได้ตามหมู่ตามพวกบ่ได้เข้าในไลฟ์สดเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าในไลฟ์สดตอบคอมเมนต์ก็บ่แทบสิบ่มีอารมณ์ได้เข้าไปตอบเลยล่ะ เพราะว่ามันมันมีแนวให้เรื่องให้คิดหลายเศร้าหลายทุกข์หลาย คิดไปคิดมาก็ไห้เมื่อยท้อในชีวิต อ่า จั่งซั้นก็เท่านี้เด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในประเทศสเปนนะเด้อจ้าสู้ชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผู้เดียว อยู่ในสเปนก็สิคิดหานี่หาก็สิเฮ็ดจั่งใดสิพอหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ้าซั้นก็ขอตัวไปแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา คันเคลียร์ปัญหาได้แล้วก็สิไปตามกลับไปหาทุกท่านเด้อจ้าเด้อตอนนี้ก็บ่เคลียร์บ่คันได้ดอก แต่ก็สิพยายามตามไปเทียละคนเทียละคนนะจ้าเนาะขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เอาตกซะเนาะ